สวัสดีครับ ผมช่างปิ๊กนะครับ ก็ประจำอยู่ที่บริษัทวัชรธุรกิจเซ็นเตอร์จำกัดสระบุรีนะครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับ กับคลิปดีๆ เนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการดูแลรักษารถจักรยานยนต์ของเรานะครับ ดูแลอย่างไรนะครับ ที่จะให้รถจักรยานยนต์ของเราเนี่ยครับอยู่กับเราไปนานๆนะครับ คงทนนะครับ คุ้มกับจำนวนเงินนะครับที่เราจ่ายไปนะครับ ตอนซื้อรถนะครับดูแลอย่างไร ไปดูกันครับ ลำดับแรกนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่เราซื้อรถจักรยานยนต์เลยนะครับ เมื่อเราซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ เราอย่าเพิ่งใช้ความเร็วที่มันเร็วเกินไปนะครับ อย่างเช่น 40 50 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้องให้เครื่องยนต์นะครับ คุ้นเคยกับอุณหภูมิที่มันมากับตัวเครื่องยนต์เสียก่อนนะครับ ดังนั้นเวลาเราซื้อรถใหม่อย่าเพิ่งใช้ความเร็วที่สูงนะครับ2นะครับก็คือการเช็คระยะของตัวรถจักรยานยนต์ของเรานะครับ ปกติแล้วนะครับรถจักรยานยนต์ของเรานะครับ ครั้งแรกเราจะเช็คอยู่ที่ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ครั้งที่2นะครับจะทุกๆ 5,000 กิโลเมตรนะครับ เพื่อที่เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกมานะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ รักษาตัวเครื่องยนต์ของเรานะครับ ไม่ให้มีการสึกหรอตามการใช้งานนะครับ3นะครับก็คือการวอร์มเครื่องยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาเราจอดนานๆนะครับ น้ำมันเครื่องจะตกอยู่ที่ก้นแข้งนะครับ เราควรวอร์มเครื่องยนต์ก่อนนะครับ คือสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ให้น้ำมันเครื่องไปชะล้างส่วนต่างๆของตัวเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราไม่มีการวอร์มเครื่องยนต์สตาร์ทปุ๊บเราบิดเลยนะครับ อะไหล่หรือชิ้นส่วนที่ยังไม่โดนน้ำมันเคลือบนะครับ มันก็จะสึกหรอเร็วนะครับ ดังนั้นการวอร์มเครื่องยนต์นะครับ จึงมีผลดีวอร์มนานขนาดไหน 2-3 นาทีนะครับ ในจังหวะที่รอวอร์มเครื่องยนต์ 2-3 นาทีนะครับ เราก็สามารถ ใส่หมวกกันน็อกตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ของเราอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะครับ เมื่อวอร์มเสร็จแล้วเราจึงสามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปได้นะครับ 4 นะครับ เราไม่ควรที่จะไปปรับแต่งตัวเครื่องยนต์นะครับ เช่น เพิ่มขนาดลูกสูบ เพิ่มขนาดแรงม้านะครับ เพราะเรายิ่งปรับแต่งมากขนาดไหนนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ยิ่งเสื่อมเร็วมากขนาดนั้นนะครับ ผมบอกได้เลยรถที่มาจากโรงงานนะครับ standard เนี่ยดีที่สุดนะครับ คงทน ใช้ไปนานๆเลยครับ ถ้าเราเช็คระยะตามรอบเนี่ยทุกครั้งนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับการดูแลรักษารถที่เราจะใช้รถของเราเนี่ยไปนานๆเลยนะครับ ก็ทั้ง4หัวข้อที่ผมเกริ่นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ อย่าใช้ความเร็วเกินนะครับสำหรับรถใหม่นะครับแล้วก็เข้ามาเช็คระยะทุกครั้งตามที่คู่มือกำหนดนะครับแล้วก็การวอร์มเครื่องยนต์นะครับสุดท้ายก็คือการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับอันนี้ห้ามเลยนะครับเพราะจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสึกหรอเร็วกว่ากำหนดนะครับเพราะว่ารถจักรยานยนต์ของเราที่เราซื้อมาจากร้านเนี่ยครับมันไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยเลยนะครับมันเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นบางคันหลักหมื่นบางคันหลักแสนดังนั้นทำยังไงล่ะครับที่ทำให้รถจักรยานยนต์ของเราอยู่กับเราไปนานๆก็ทาง4หัวข้อนี้นะครับลองไปปฏิบัติ แล้วก็ลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้นะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมไปติดตามตามเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง LINE นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับรถมีปัญหาปรึกษาเรานะครับบริการประทับใจถ้าเรียกใช้วัชระสวัสดีครับ